อ่ะทีนี้มาดูเรื่องต่อมากันเลยนะคะ
ครับ
ท่านรองวันนี้เราไปเร็วหน่อยเพราะว่ามีเรื่องที่สำคัญสำคัญอยู่
ครับ
<laughs> หลายเรื่องราวเลยนะคะเอามาดู
ครับ ข่าวสารเยอะครับ
พิธีเชิญหนังสือธรรมนาวาวังค่ะและสิ่งของพระราชทานแด่พระสังฆาธิการในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมฟังบรรยายธรรมกันอยู่ที่วัดทุ่งโพอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์กันบ้างงานนี้ท่านท่านรองได้ไปร่วมพิธีด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็นอีกเขาเรียกว่าอีกงานสำคัญงานหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานะครับได้มอบให้เขาเรียกว่าผู้ใหญ่จากสำนักพระราชวัง
ค่ะ
ได้นำหนังสือธรรมะเรียกว่าธรรมนาวาวังมาเพื่อถวายแด่พระสงฆ์พระสังฆาธิการก็คือถวายแด่เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ
ถวายแด่พระสังฆาธิการทุกๆวัดในจังหวัดบุรีรัมย์เพราะว่าหนังสือธรรมนาวาวังถือว่าเป็นสาระสำคัญของพุทธศาสนาที่พุทธศาสนิกชนเนี่ยจะได้นำไปปฏิบัติเพราะว่าเป็นการสรุปย่อถึงหลักการสำคัญของชาวพุทธถึงอริยสัจภาวนาถึงหลักปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์แล้วก็เป็นแนวปฏิบัติที่ถูกต้องนั่นหมายถึงว่าเรานับถือพระพุทธศาสนาเพราะเราศรัทธาในการตรัสรู้ขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ ค่ะ
ที่ท่านตรัสรู้ด้วยก็เรียกว่าพระบริสุทธิคุณพระปัญญาธิคุณพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณและพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านตรัสรู้แล้วท่านก็นำเผยแผ่ให้โปรดให้เรียกว่าคนในโลกทั้งหลายเนี่ยได้นำไปปฏิบัติแล้วก็พ้นทุกข์นะครับเราก็ศรัทธาในการตรัสรู้ของท่านเราก็เอาหลักคำธรรมสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราก็เอาหลักคำสอนเนี่ยมาปฏิบัติสามก็คือพระสงฆ์เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นผู้ปฏิบัติที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
เราจึงกราบต้องไหว้แล้วก็ก็เรียกว่าดูแลพระสงฆ์แล้วก็ไปบูชาไปปฏิบัติเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ
ซึ่งถ้าทุกคนเข้าใจในหลักสำคัญของพุทธศาสนาแล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีปัญหาเรื่องอื่น
ค่ะ
เช่นเราก็ไม่ไปเชื่ออะไรที่งมงายหลอกลวงทั้งหลายไอ้นี่อะไรที่ที่แอบอ้างแต่ก็ไม่ได้เข้าถึงหลักศาสนาพุทธเลยแล้วเราก็เสียเงินเสียทองมีพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้ทำให้เราโดนหลอกโดนลวง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็เสียเงินเสียทองอ่าซึ่ง ถือว่าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราท่านก็ ทรงมี ทำหนังสือขึ้นมาแล้วก็ นำไปถวายกับทุกๆวัด
ค่ะ
และทุกๆวัดก็ถือว่าเป็นจุดในการ ศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชนที่จะไปพึ่งทางจิตใจทำให้พ้น ทุกข์พ้นความวิตกกังวลโดยการไปเข้าใจเรื่อง ธรรมะไปปฏิบัติธรรม ไปทำบุญนะครับ
ค่ะเนื่องในปีนี้เนี่ยก็เป็นปีมหามงคลนะคะ ซึ่งก็มีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของการที่พระองค์ท่านเนี่ยได้พระราชทานหนังสือธรรมนาวาวังในครั้งนี้เนี่ยก็เป็น อีกหนึ่งกิจกรรมที่อยู่ในส่วนของโครงการของปีเฉลิมพระเกียรติในปีนี้ด้วยนะคะ
ครับ ซึ่งวันนั้นเนี่ยก็ได้ รับความเมตตาจากพระราชพิสารสุธีเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ์
ค่ะ
เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ แล้วก็ มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มอบหมายให้ผมไปร่วมต้อนรับนะครับ เขาเรียกว่า ผู้ใหญ่จากสำนักพระราชวัง
ค่ะ
กับคณะแล้วก็มีผู้พิพากษาซึ่งเป็น ตัวแทนศาล มีท่านผู้บัญชาการมณฑลฐานบกที่ ยี่สิบหก นี่ท่านก็ไปเองนะครับ
ค่ะ
เพื่อไปร่วมต้อนรับแล้วก็ได้รับหนังสือธรรมนาวาวังมาเพื่อเราก็จะได้มาสวดมนต์แบบสั้นๆเราก็จะได้มาปฏิบัติ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปเป็นเผยแพร่หรือเล่าสู่คนอื่นฟังด้วยนะครับ
ได้ค่ะ